รูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะ และ
สำหรับ
ธรรมารมณ์
ญาติธรรม
ที่ท่านได้ยินหลายภพหลายชาติ
ที่มีจิตศรัทธาที่จะทำโรงทาน
เวียนว่ายตายเกิดอย่าง
ซึ่งเป็นมหากุศลในการบริจาค
ใจลำลึกระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งเป็นแก้วงามสามประการ เป็นที่พึ่ง แก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วไปทุกผู้ทุกคน พี่น้องที่เคารพ
ครับทางองค์คณะนะครับมาร่วมทำบุญกุศลในครั้งนี้ 1,100 บาท อนุโมทนาสาธุ อนุโมทามิ ครับก็
บายออกไปแล้วต้องผุน
ครับก็ ตรงบริเวณ กลางตรงกลางนี้นะครับก็ เป็นลานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ พระเดชพระคุณ คณะญาติคณะ แขก ที่เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสำหรับแขกที่มา คารวะนะครับก็กรุณานะครับนำรถของท่านจอด ศาลานะครับที่ติดกับ ทางโบสถ์นะครับ เป็นบันไดขึ้นกับญาติโยม ส่วนบันไดด้านข้างทั้งสองข้างนั้นสงวนไว้ให้กับ พระเถรานุเถระที่มางานนะครับร้อยนะครับก็เรียนเชิญที่ บันไดด้านทิศตะวันตกของ ศาลาอันเป็นที่ตั้งของสรีระขององค์หลวงปู่ของเรานะครับขึ้นไปสักการะแล้วท่านก็ตั้งจิตอันบริสุทธิ์สะอาดนะครับ จะ ภาวนาหรือจะ
หลวงพ่อมานะรอแล้ว
ทำในสิ่งที่ท่าน ต้องการที่จะให้เกิดนะครับก็เรียนเชิญ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่ไม่ใส่แมสนะครับกรุณา นะครับท่านไม่ได้นำมาด้วยก็ขอความกรุณาไปรับแมสที่ กองอำนวยการนะครับ เต็นท์ของโรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทานะครับซึ่งอยู่ทาง ตะวันออกสุดนะครับของเต็นท์อำนวยการนะครับท่านมองไปก็จะเห็นโรงพยาบาล สีแดงๆนะครับเดินไปเลยครับท่านมี แมส สำหรับบริการให้กับญาติโยมนะครับท่านใดมาแล้วก็ขอขอบคุณ อนุโมทนาสาธุนะครับที่ท่านปฏิบัติตามมาตรการ นะครับท่านสวมมาแล้วท่านก็เอาใส่เอาคาดจมูกด้วยนะครับ เอาคาดจมูกคาดปากของท่านด้วยนะครับก็จะทำให้การป้องกันตามมาตรการเป็นไปตามรูปแบบนะครับ ขอกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านใดได้ปฏิบัติตาม มาตรการในการป้องกันโควิด -19 นะครับ ขอย้ำเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าท่านใดที่ไม่สวมแมส ขึ้นบนศาลานะครับ กรุณา มารับแมส เพื่อสวม ป้องกันโควิด -19 นะครับที่ กองอำนวยการของโรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทา นะครับ
พ่อแม่สังเกตเลย
หลอมรวมใจ ร้อยมาลัย
นั่น
กราบหลวงปู่
บอลเตรียมไว้ให้เราได้ผลพ่อแม่ครับบันได
ท่านพระครูสุนทรศีลธรรม องค์หลวงปู่ผู้มีคุณอนันต์ ปู่สิงห์ทองรู้กันทั่วจิตใจ3 กันยาท่านลาละสังขาร อายุนั้น95ที่ ตัวเองแต่วันท่านจากไป เป็นไปที่ ทาง จาก อารมณ์ ไม่ กับหัวใจ ในใจ สวยงาม องค์พระครูหลวงปู่ ทางสภา ร้อยพลัง สุรา ไปนิพพาน เวลา ละไป โตแล้ว เป็นแก้ว ที่ ขาว เป็นแท้คงอยู่ อย่างมีงาม ตราบชั่วกาลนิรันดร์ สาธุ สัญญา
เอ
เอาพร้อมแล้ว พิธีมีแล้วหลายอัน ว่า มหาเท ที่คับแคบ สถานที่งานในงาน ก็สิ้นสุดง่าย กลุ่มนั้นเข้ากลุ่มนี้ออกกลุ่มนั้นเข้ากลุ่มนี้ออกอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเฝ้าเข้าเฝ้าออกก็เบาใจสำหรับ เจ้าหน้าที่เป็นเบิ่งแลอยู่ประจำ ได้หาพวกมาทีหลังก็เข้ามาเลย
ขึ้นไปทางใดผมขึ้นไปตรงบันไดเนี่ยผมบันไดทางที่ผม เจดีย์แม่นโยมสุขสันต์ลงมาสร้าง
เบิ่งรูปแบบของผาน้ำย่อย
โยมสุขสันต์มาสร้าง
เจดีย์ผมเจดีย์ทางเก่านี่ผม
โยมสุขสันต์มาสร้าง
คืออยู่ผมเป็นรูปลักษณ์ของผาน้ำย่อย ช่วงผาน้ำย่อย
เขาสร้างอยู่สร้างกันทละ
ไอ้ผู้
รถบัสมาฮอด
รถบัสมาฮอดเนี่ยผม
รถบัสกำลังไอ้มาฮอดหน้าวัดให้โยมเขาของย่างเขามาเอา รถไอ้ไม่ออก
พาเริ่มยางเขามานี่ผม พาปลากำลังยางเขามาให้อยู่ผม นี่รถบัสเหรอพี่
ไปขอเพิ่มปูสิไปพักวัด
บ้านหนองบัวโคก
มากราบ
โอกาสได้น้อมขึ้นมา ในการสักการะของ สรีระองค์หลวงปู่สิงห์ทองปภากโร หรือญาติธรรมที่เคารพรักทุกท่าน ของปู่ย่าก็อยากทานให้ปู่ย่าด้วย ขยับออกไปได้ ก่อนในได้มากับ ผู้ อ่อนแอขยับออกไปลูกเล็กน้อย แต่ก็ศรัทธาหลวงปู่ทุกคน มีกำลังใจซึ่งกันและกัน ความงามทุกอย่างนั้น ช่วย
ได้ยังคุผ่า
กันนะครับ มาร่วมทาน
ยังคุผ่าจะทายมันมางาม
สุขกายสุขใจ
แม่ไล่
สงบใจ
เจดีแม่
ด้วยกัน
เราเจดี
ตรงนี้ก็รองรับได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ท่านอยากจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ศาลาไม้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2493
สามารถทำได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับก็
ครับ
แต่ก็อย่าลืมโทรศัพท์นะครับเมื่อท่าน
ความงดงาม ของไม้เนื้อแข็ง ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ได้อนุรักษ์ไว้
เสร็จแล้วนะครับก็
เพื่อให้พวกเราชาวคนได้เห็น
ในที่ทรัพย์สิน หากท่านใดทำทรัพย์สินเสียหาย
รอยมือของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
หรือลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋า
ถือว่าเป็น
ก็มาแจ้งที่กองบริการได้เลยนะครับ
รอยธรรมรอยธรรม นะครับ
คนที่เก็บได้ไม่รู้เป็นของใครไม่รู้จะไปคืนใคร
ไม้เนื้อแข็งที่มีความทนทาน
นะครับก็ อยากจะคืนนะครับ
เจ้าเข้าไปไหม พอดิเพื่อนไหม มาแล้วนี่ไปไหมขึ้นไปเจ้าเรียบร้อย
มีเพี้ยนเด็ก
รูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะและ
สำหรับ
ธรรมารมณ์
ญาติธรรม
ที่ท่านภิกษุหลายภพหลายชาติ
ที่มีจิตศรัทธาที่จะทำโรงทาน
เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่าง
ซึ่งเป็นมหากุศลในการบริจาค